โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม ยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีวิวไว้เฮ้ย วันนี้ผมมีรีวิว power supply สายขาวที่ต้องดูเลยนะครับ เป็น power supply ที่ขาวจริงๆ ขาวยันสายและถอดสายได้แบบทุกสายเลย จะเป็นอะไรมาดูกันวันนี้สำหรับ power supply ตัวนี้ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ ไม่พ้น 4,500 ไม่เกิน บางที่บางทางก็อาจจะราคาดีกว่านี้ แล้วแต่เพื่อนๆจะไปเจอ ผมบอกได้เลยว่า ใครใช้เคสขาวตัวนี้ต้องดู เป็น power supply ของ Thermaltake นะครับ Thermaltake ในรุ่นนี่เลย Toughpower GT Snow 850 วัตต์นะครับ 80 plus Go ซะด้วย ถอดสายได้แบบเต็มสูบนั่นเองนะครับผม Power Supply ไม่ได้มีไฟ RGB ใดๆนะครับผม ถือว่าสวยเคสขาวต้องดูสิ่งนี้ฮะ 80 plus Go นะครับเพื่อนๆ รองรับ PCI นะครับ Gen 5.1 ด้วยไอ้ 16 pin ที่ต่อการ์ด NVIDIA ซีรีส์ 4000 นะครับ แล้วก็ซีรีส์ 5000 ใช้ตัวนี้จบนะครับ ไม่ต้องใช้หัวแปลงเขาเสียบตรงได้เขามีมาในหนึ่งสาย ที่ว่าเสียบตรงเข้ากับการ์ดได้เลยสบายๆนะครับซีรีส์ 5,000 ซีรีส์ 4,000 บางรุ่นนะครับผม นี่พวก DC to DC LLC อะไรต่างๆ ATX 3.1 Compatible ด้วยประกัน 5 ปีครับตัวนี้ฮะโอ้ประกันเทพครับ SD นะฮะ SD ตัวนี้ 5 ปีเทพๆครับ ดูรอบๆตัวครับ body มันความสูงกว้างยาวนั่นเปิด Smart Zero กดปุ๊บ ถ้าเกิดความร้อนมันไม่ถึงมันก็จะไม่หมุนพัดลมในเนี้ยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เปิดไปเถอะเปิดไปเลยกดแบบไม่ต้องใช้อะไม่ต้องใช้กด on อะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติคือเปิดอย่างเดียวมันจะได้ไม่ต้องร้อน อุณหภูมิของ capacitor หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในตัวของ power supply มันจะได้อยู่ได้นานๆ เปิดไปเลย เปิดเครื่องได้ก็เปิดไปเลยนะครับ นี่สิ่งที่จะได้มานะครับ หัวต่างๆ 24 pin ATX 4 4บวก pin นี่มาหมดอะสองตรง SATA PCIe นะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดที่ต่อ NVIDIA นะครับ แล้วก็พวก 4 pin ทั้งหลายต่อ SATA ฮาร์ดดิสมาแกะดูเลยไม่ต้องพูดเยอะนะครับผม แบรนด์นี้ไว้ใจได้อยู่กับเรามานานแล้วนะครับ อยู่กับเราบนตลาดมาค่อนข้างนานมาก ผมบอกเลยว่านานแล้วนะครับ แกะเลย แกะเลย แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะประกอบหนึ่งเครื่องนั่นเอง เพื่อนๆเห็นแล้วว่าผมมีรีวิวที่แบบเป็นอุปกรณ์มาทีละชิ้นทีละชิ้น แน่นอนครับทุกชิ้นจะมาประกอบเข้ากับเคสเครื่องหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวประกอบให้ดูว่ามันออกมาเป็นอย่างไรนั่นเองมาตัวนี้ก่อนเลย power supply ครับ เปิดกล่องมามีอะไร คู่มือ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบแนะนำนี่ต้องคู่มือต้องอันนี้ นี่ บ่งบอกทุกอย่างอยู่ในนี้มีอะไรบ้างไม่ต้องดูก็ได้มั้งอันนี้ สำหรับคนที่ซื้อที่จะดูนะครับ บอกแรงดันไฟต่างๆจุดนู้นจุดนี้รวมกันเป็น850อย่างไงอะไรอย่างนี้ อ่ะผ่านไปแล้วกันคู่มือนี้ ตรงนี้ มี cover มาปึ๊บ อ๋อ power supply อยู่ในนี้เลยนะครับ power supply ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่ ชุดสายกันชื้นมีแค่นี้ในกล่อง มาดูสายก่อนไหมดูสายก่อน ก็ย่อ สาย AC ครับต่อไฟนะครับแบบบ้านๆเราเลย แบบนี้หนึ่งเส้น เฮ้ยมีตัว อันนี้มาให้ด้วย เอาไว้รัดสายดีครับ ดูงานก่อน นี่ บ้านๆทั่วไปแหละนะครับ AC ตามองไม่เห็นดูในกล้องแล้วกันเพราะมันเล็กมาก โฟกัสอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห โอเค หนึ่งชุดหนึ่งชุด กับตัวรัดสายนะครับ แล้วพร้อมกับน็อตนี่ไง อย่าทำหายเด้อเอาไว้ล็อกกับเคสนั่นเองนะครับแยกไว้นะครับแยกไว้ มีอะไรอีกสายสีขาวล้วนๆครับเจ๋งแม่ ใครชอบสีขาวต้องชอบแน่นอนในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาโอ้ยคนรัดมาให้เลยนะครับ นี่ ใช้ได้นะครับตัวรัดเนี่ย ผมแนะนำนะครับต่อสายให้พอที่จะใช้มากกว่าอย่าต่อเยอะเกินไปมันรกนะครับผม ต้องพูดอย่างนี้อย่าต่อเยอะเกินไปมันรกนี่ให้เห็นหัวจริงๆกันเลยดีกว่านะครับ นี่สายต่อการ์ดจอ2เส้น นี่8 พิน2เส้นตรงนี้สีขาวสายนุ่มๆมาตรฐานทั่วไป นะครับใครชอบสีขาวต้องชอบแน่นอน นี่ผมไปดูนะสี ขาว นี่ ต่อฮาร์ดดิส นี่เลยไว้ต่อพวก hub เฮิบได้นี่24 pin เมนบอร์ดนะครับ สายดีสายดี นุ่มสายนุ่ม แฟตแบนๆดีนะครับ มีอะไรอีก นี่ SATA นู่นนี่นั่นนะครับ นี่ต่อไฟ CPU ทุกอย่างมาพร้อม นี่สายนี้ที่สำคัญ นะครับที่มีมาให้ดีมากครับต่อการ์ดจอ NVIDIA ได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องใช้หัวแปลงจากกล่องเขาก็ได้ สาย600 วัตต์พูดง่ายๆเลยนะครับเสียบตรงเลยโป๊ะนะครับผมอันนี้เข้าที่การ์ดจออันนี้เข้าที่ตัว power supply ชัดเจนมากครับ600 วัตต์นะดีมากดีมาก นี่ครับนี่ต่อพวก นั่นแหละ อุปกรณ์ต่างๆเพื่อนๆนะจัดไป อันนี้น่าจะต่อ นี่ก็การ์ดจอเหมือนกัน ต่อได้ นะครับ CPU นู่นนี่ PCI อันนี้ต่อ CPU โอเค ตามนี้ในส่วนของในกล่องตรงนี้ เอาเป็นว่าสายที่เขาให้มาคือครอบคลุมทุกอย่างเนาะ เมนบอร์ด CPU การ์ดจอนะครับ แล้วก็การ์ดจอแบบ 600 วัตต์เส้นหนึ่งนะครับ ครบเลย ครบครันแหละนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้แบบ ครบๆนั่นเองนะครับผมในชุดของมัน มาดู CPU เอ้ยมาดู power supply ดู CPU เลย <laughs> นี่เขามีโฟมกันกระแทกมาให้ปึ๊บ มาดูที่สวยเปล่ามีซองมาให้ด้วย ใส่สวมมานะครับ ยินดีต้อนรับพบกับ นะครับ power supply ขาวๆแบบนี้ 850 วัตต์ นี่เลย Shark Power GT Snow 850 สีขาวน่ารักสดใส ดูมินิมอลนะครับ ยุคนี้ยุคมินิมอลก็คือ ชอบโทนขาวกัน เคสขาวๆ มีไฟ RGB ฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ย นี่เลย มาตรฐานใหม่ ATX 3.1 Power Supply บวกลบคูณหารเข้ามาเป็น 850 วัตต์นะครับ นี่แหละ สเปคของเขา นี่ Power Supply มีขนาดที่กระทัดรัด มาตรฐาน Thermaltake อย่างที่เรารู้จักกัน อยู่คู่กับคนไทยมาหลายหลายปีมากๆแล้วนะครับ และตรงนี้ช่องต่อ power ถอดออกเลยนะครับ yeah ที่เสียบปลั๊กไฟ เปิดปิดเครื่องนะครับผม Zero เปิดหรือไม่เปิด ผมแนะนำไม่ต้องเปิดหรอก ไอ้ที่ว่าร้อนแล้วมันจะหมุนนะพัดลมอ่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติคือเปิดแล้วเปิดเลยหมุนติ้วเลยแล้วกัน มันจะไม่เสียง่าย ผมเชื่อว่าเปิดเนี่ยเสียง่าย เพราะว่าพัดลมเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหยุด ให้มันหมุนไปเลยครับผม ไม่จำเป็นหรอกเทคโนโลยีนั้นนะครับ ดูจากงานทุกอย่างข้างในแล้วโอเคนะเนี่ย งานประกอบอะไรต่างๆ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ตามนี้สำหรับการรีวิวนะครับ ทุกอย่างบอกชัดเจนด้วยนะครับ ช่องนี้ 24 pin นะครับ ATX นู่นนี่นะครับ ต่อได้นะครับ SATA นู่นนี่ฮะ ครบครันข้างล่างครับ การ์ดจอมี 3 เส้น 12 โวลต์ แล้วก็มี 600 นี่อันหนึ่งใน CPU ก็ใช้ตรงนี้นะ นู่นนี่นั่นบอกเรียบร้อย ตามนี้ครับ ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ ถือว่าใครชอบสีขาวจบแน่นอนนะครับ เพราะว่าสายเป็นสีขาวมันดูดีอ่ะ ตามนี้ครับสำหรับการแกะกล่อง unbox และแน่นอนเจอกันการประกอบลงเครื่องนะครับในอนาคตเจอกันครับ ผมขอบคุณครับ